สวัสดีครับนะครับ <coughs> สวัสดียามเช้า นะครับ ก็ เออ มาหากับข้าวตอนเช้านะครับเออ นะครับ นี่คือกับข้าวตอนเช้านะครับนี่จะมาเก็บผักไชยา นะครับเก็บผักไชยาลวกนะครับเออ เนี่ยยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับว่าจะทำ เอ่อลวกจิ้มแจ่ว วันนี้อาหารเช้า นะครับ เนี่ย นะครับมาดูการเก็บเลยละกันนะ เออยอดอ่อนๆนะครับอุ้ย นะครับนี่ยอดอ่อนๆเลยน่ากินน่ากินทั้งนั้นนะครับใครอยากได้ก็เข้ามาเอาได้เลยนะครับเข้ามาเอาได้เลย นะ มีเยอะแยะเลยนะครับปลูกไว้นะครับเผื่ออยากมีคนกินอยาก ใครอยากจะกิน นะครับ ผักไชยาวันนี้จะลวกผักไชยาหรือคนอีสานเขาเรียกอะไรนะใบผงชูรสนะ นะครับอืม นะต้องทยอยกินให้หมดไม่งั้นมันสูงกินไม่ทันนะครับ ลวกจิ้มแจ่วกับปลาทูวันนี้ นะครับอืม แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งกินคนเดียวเนาะ เออ นะขออนุญาตนะ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม นะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เอออีกหน่อย เผื่อ อร่อย นะ นะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่า ยอดผักเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับยอดผัก เออ อย่างสวยเลยนะครับเยอะมากเลย นะครับอืม เนี่ย นะข้างหลัง เพียบเลยใครอยากได้ก็มาเอาไปกิน นะครับเมื่อวานนี้พอดีมี นะครับคนมาเอากัน นะครับก็เลยพอมาเอาเราต้องตัดอย่าให้มันสูงเราต้องตัดลักษณะแบบนี้ นะครับเนี่ยถ้าไม่มีคนมากินถ้ากินไม่ทันก็ต้องตัดเหมือนกันเนี่ย นะตัดเหมือนกันไอ้โต้มึงจะขันอะไรนักหนาเนี่ยอีห่าเนี่ย เออนะครับ ตัด อ่ะเราจะทำการ ลวกผักไชยา นะครับเออวันนี้จะทำน้ำ จิ้มกับน้ำพริก อืม ลวกผักไชยานะครับนี่ วันนี้จะกินแค่นี้แหละนะบางคนเอ๊ะทำไมเด็ดยาวจังนะครับเอ้ยมันอร่อยที่ก้าน บอกไว้เลยมันอร่อยที่นี่เนี่ยเนี่ยก้านตรงนี้เนี่ยอร่อยหวานนะครับเดี๋ยวขอล้างน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน นะครับ นะน้ำเริ่มเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะพอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เอาผักลงนี่รอให้มันเดือดอีกสักพักก่อน นะครับก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่ นะครับ นี่ผักชายานะครับใครอยากกินมาเอาได้เลยนะจ๊ะ อืม เพียบนะครับ อ่านะครับน้ำเดือดพอประมาณแล้วนะครับเอาลงไปเลยชุบอุ้ย อะไรวะ เออ เนี่ย ลวกอย่างนี้เนี่ย อันนี้เขาเรียกลวกหรือเรียกต้มเนี่ย อืม นะครับพอเราต้มพอประมาณแล้วนะครับเราก็ได้เวลา นะอย่าอย่าใช้คำว่าลวกก็ดูแล้วเหมือนเหมือนต้มนะ นะครับนี่ นะครับ จัดเรียงใส่จานพร้อมเสิร์ฟ จานเล็กไปเปล่า นะผัดน้ำมันหอยก็อร่อย นะครับผักชายานะครับอืม เนี่ย นะครับเออเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอืม นะ อ่ะนะครับวันนี้กับข้าววันนี้ก็จะมีนี่แหละนะครับปลาทูแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ลวกผัก นะครับอ้าวมากินกันเลยนะครับนะเออนะครับข้าวเหนียว ร้อนๆนะครับเออนะอ้าวโอเค